อันนี้กล้วยปลูกใหม่ๆ ปลูกตอนหน้าแล้งเด้อ ยายเทพ ยายเทพจะพัฒนาป่ากล้วย บูรณะป่าใหม่ ปลูกรอฝน อันนี้กล้วยไข่ กล้วยข้าวก่ำ สวย มึงหน่อ โอ้ย หน่อน้อยๆซะละ ชมสวนยามแลง ชมสวนยามแลงพี่น้อง เหมือนมีใครมา ตามเอาโทรศัพท์ <laughs> มาแล้ว ชุดว่าหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ ไปโรงเรียนทำยังไง เลิกเรียนมาทำไง ใคร ใครโฮ
ไม่ไหวพ่อได้ดิ
ทำบายพอเลย
ไปใช่ไหมล่ะ
หักแม่ผู้เดียว
โอ้ ใครร้องไห้ หนูมา เอาเอา
เดี๋ยวต้นไม่เลย โอ้หิวข้าว
ชมทุ่งเหรอ กลับแล้วเหรอ บ๊ายบายไหมล่ะ บ๊าย
บอบอบอ
บายบายเร็วๆ
บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน
ชมไปชมมาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงต้นบักหุ่ง บรรยากาศ แดดก็คือเก่า อันนี้ยายปลูกใหม่ กำลังงาม หม้องจอดรถปีกายเป็นสวนหญ้า ปีนี้เป็นที่สวนกล้วยอีกคือเก่า ส้มโอทับทิมสยาม สามสี่ปีแล้วเด้อนี่ สิ่งที่น่าสะเทือนใจเมื่อคืนมีฝนตก ยี่สิบนาที แข้งเปียก มาเฮ็ดให้ต้นกล้วยล้มเนาะ กล้วยยังบ่ทันได้พอตัด ยังบ่ทันได้พอตัดเลย สอง สี่ หกหวี ล้มลงบ่เห็น น่าจะล้มมื้อเช้านี่ เมื่อคืนนี่ หักโค่นเลยเดะ หักลงเลย เพิ่นหลุดออกจากไม้ค้ำ หลุดออกจากไม้ค้ำ เอา บักหุ่งต้นน่ะก็คือเป็น แนวนั้นบาดมดแดงไปขึ้นบัดนี้ เอา โอ้ย จั่งใดจั่งเป็นจั่งซี้พี่น้อง ลำต้นยาว น่าเสียดาย น่าเสียดาย น่าเสียดายจริงๆ ต้นหมากหมาก หมาก อืม ทำไมเป็นเรื่องนี้ ต้นฝรั่งคือต้นบักซีดาบ้านเราเนาะพี่น้อง ต้นบักซีดา ก็กำลังสิงาม พยายามเอาอั่นใบกล้วยเอาหยังสินออกจากร่ม บ่ให้เพิ่นร่มแรงว่าซั้นเถาะ โอ้ยยุง บ่ให้เพิ่นร่มแรง ให้เป็นร่มรำไรรำไรเนาะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเป็นหยังล่ะใบกูด อันนี้บักหุ่งอิหยังน้อ บักหุ่งบ้านบ้าน ฮอลแลนด์ก็บ่แม่น เหมือนไหม <laughs> แตกติ่งพร้อม โอ้ย สิได้จัดการต้นกล้วย ไปให้หมูให้วัวแล้วบัดนี้เนาะ ลำต้น ลำต้นยาว นี่มันต้นข้างใน ต้นอยู่ข้างใน เขียวขจีดีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นนั่นสิกั้นว่าหั้นติบ่มีน้ำ ฝนไม่ตก ฝนบ่ตกเลย เพิ่งจะตกมาเมื่อคืนนี่ ตีสอง เวลาประมาณตีสองฝนตก อันนี้ก็ต้นเก่า ก็เลยจะสูงแน่ สูงหน่อย โอ้โอ้โอ้ยุง เข้าป่ากล้วยยามแลง บ่ว่ายามแลงล่ะ ยามใดก็ยุงหลายหลายซะ หลาย ฮ้ายหลายขาด อันนี้ต้นน้อยหน่า อืม บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นจอกแดง จอกแหน หน้ามาเรียกว่าแหนแดงนั่น แผ่เต็มสาอยู่ บัดบัดเทื่อนี้เป็นมุดไปเลย เป็นยอดบ่ป่ง บ่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ยอดเพิ่นบ่ป่งเลย อึะอึะ โอ้ยยุงมด บัดนี้ต้นนี้ก็หลายปีแล้วเดะนี่บักหุ่งต้นนี้ หลายปี ก็แตกแขนงขึ้นก็เป็นหน่วย หน่วยเพิ่นก็อยู่เทิงเทิงเนาะ เอาเป็นหน่วยอยู่เดะนี่ เป็นหน่วยดีอยู่นี่ สิบังง่ายุงเลยบัดนี้ อืม